วันนี้วันที่16พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่16ที่ข้าพเจ้านายดวงดียศเสนาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยะบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัคคะเพียชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอ หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยหารหังสัมมาสัมพุทโธภพะควาพุทธังภะควันตังอะภิวาเทมิสวาคาโตพระควาตาธโดดมธัมมนามสสามีสุปติปันโนภะควาโตสาวกสังโคสังคังนามามิ สองบทบูชาพระไยรีพินาศหาระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุทโตโุเนหิธารมาโนธานิปารมีหิจาทิสติยาวชีวังอาหางพุทังธรรมังสัางขังสารนังขะตภปูเชมิรัตนตตยังธรรมังจรามิโสตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดา สามัญตาจักวาเรสุอัตตาราคาชั่นตูเทวตาสัทธมังมุนีราชสัตสุนัตุสัทธโมุกขังสัเคกามีจารูเปคีริสิคาราตเตจันทริเควิมาเนีีเประเทจักาเมตารูวนาคาหันเเขหาวัตุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวชาธรวิสเมยักขันทพนาคา ติทานตาสั้นติเกยังมุนีวรวาจานังซาธาโวเมสุนันตุธรรมะเศรนาการโยยามาทันตาธรรมะเศรนาการโยยามาทันตาธรรมะเศรนาการโยยามาทันตาสี่บทสวดบุพภพาคณากรรมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบรสุตัยสรณคขมนะปาฐะ พุทังสารนังคาชามีธรรมังสารนังคาชามีสร้างคขังสารนังคาชามีตุติยมปิดพุทังสารนังคาชามีตุติยมปิตธรรมังสารนังคาชามี สุติยมปิสังขังสารนังคาถามีตติยมปิพุทธังสารานังคาถามีตติยมปิธรรมังสารานังคาถามีตติยมปิสังขังสารนังคาถาหกบทสวดสัจจคิริยาคาถา นัตถิเมสารังอัญงพุทโหเมสารังวารังเอเตนะสัจวะเชนะสโสติเมโหตุสาปะทานัตถิเมสารังอัญงธรรมโมเมสารังวารังเอเตนะสัจวะเชนะสโสติเมโหตุสาปะทานัตถิเมสารังอัญงสังโฆเมสารังวารังเอเตนะสัจวะเชนะสโสติเมโหตุสะปะทา จ็ดบทสวดติรัตนปนาณาคขาพุดทังนะับเมรัตนะพุตตาสาริระจิตตังทำม,มังนะัมเมรัตนาะภูตาวิสุทธาสารังสังขังนะัมเมรัตนาะภูตาสุสีละทิติเอตังนะัมเมติระตานังรัตนะตยาวหัง,หงสัมมาสมัมโมสริตตวัตถุวิเศสภูตังอัญโยยายยุตตาคุณนะ โยคาวะสัปปวัตตังอัส,สุมิตยามหิปิตตัดเหวะตัดหาติทันเทเอกังวินามตัทิตาเรสะมะสัมภเวนะโลเกกัดาจิจาจิเรนะจะาปาตุปูตังคัมเพรยานะวิสยางอติทุทธัทัังวิญยุหิปันธิต่ชาเนหิ วิชัญญาโรปังโลกัมหิเกหิจิกัดัดจุปลัลภ์พันียังเกสันจิสุทุวิธิตงคุณนากายตายนาณเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสตังมะนาสิพุทธะภาษาทาฐานัางปุญญตธิกานามะสมุตมตะตัมมะ คุณยาภูมังทุกขาปมุจจจนะทุกขาสาราังขัตานังปูชาหาเรสุปะระมังอภิปูชะในยางนิพานะสัิกิริยายุปานิสยัตถังสัมมาเกเลสมะละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะกุสเลหุป,ปะเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังคมมนียเมวะตัสมาหิตังปิก พราตานังสารนังฆาตามหะระตินทิวังคณะ,ะเนสุนัมสมานาปูเชมจาปิสะสะตังสุป,ปสันนจิตาตฐานุป,ปาภริจาริยาสัทธารตาจากปุญญะตาสะสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตาสะจะะสัทธาปิสุวัติหุนตุโย เจธาธรรมวินยมหิปมาณภูโตโลกุตระพิสมยโยนิยโตสุผู้ชังตโสปนิสยะจยายะยามปิโหตุวัตถุตะเยปริจิโตสุปาษาทากาโรแปดนัมกาลสิทธิคาถา โยจาภูมาโมหมาลาปกาตุสามังวะพุทโธสุคโตอิโมโตมารสัพสาวินีโมชัยันโตปะเปติกังจนะตังวินายังพุทธังวารันตังศีรสารนามมีโลกสะนาทันจาวินายกัญจตันเตชาสะเตชัยยสิติหงตุสัพพันตราชะวินาสะเมนตุ သတ္ထမောရာဇယောဝိယတသသတုတ္တစေစီလောကသဝေสุတိမခာနိယာနိကိုဓမ္မတရသာသာရိသတာဝမောသန္တိကာရောစုချ िन्नो ဓမ္မံဝရန္တံသီရသနမမီမိုဟပထာရံဥပတန္တသဟံတန်တေစ္ဆာတေជ្ជယသီတိဟံတုသပန္တရာယ จาวินาสเมนตุสัทธรมะเสนาสุขทานโคโยโลกะสะปะปุปะเคเลสะเชตตาสัตโตสยังสัตตินิโยสกุจาศวะกาตาธรรมวิธีตังขือุติสังฆวาลันตังสีระสาะนามามีพุทธานุพุทธังสมาสีลัดิถิตันเตชะสาเตชะยะสิติหุโตสัพันตารายาจาวินาสเมนตุก้าบทส่วนหนโมการะอ,าาอตัตถกะคาถา นโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสีโนนะโมอุตมะธมัสสะสาวะคาตัสเสวะเตนิธานาโมมาหาสังกาจปาวิสุตตาสีลัติธินโนนะโมมาตายานาตัสาราตานะตายัสสานุกานะโมมะกาติตัสสตสสวาตุตายัสสปินะโมคาราปะภาวินาวิกาจันตุปตะวานะโมคารามทุกภวินาศวัติของทุสศภะทานะโมคาราสัตเตชินวิเทมีของมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตร เหวมเมสุตังเอกังสามังภักกวาสเกสูวิหารติกาพิลาอุสัมิงมหาวเนมหาตาภิกษุสังฆ์นัสัตยิงปัญจมัติเหิภิกขุสัตยิสัพเพหิวาระหันเตหิตาสิจัลูกกระทาตุหิเทวตา เยปูเยนาสันิปติตาหงติพักขวันตังทัศนายาพิขูสังกันจะตะโคจะตุนังสุทาวาสการิการนางเทวนังเอตตาหงสิอายังโคพักขาวาสเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมิงมหาวัณีมหาตาพิขูสังเกนาสติง ปัญจมาเตหิพิโุสะเตหิสะเปหีวาราหันเตหิทัศหิจัลโลกธาตุหิเทวตายีพิเยนะสันนิปติตามุติภะคะวันตังทัศนายาพิโุสังกัญจานุหนาไม่ยมปิเยนะภะคะวาเตนุปาสังกยามัยหังอุปาสังกามิตาวาภะคะวาโตสันติเกีปจิกาคาถาปัสยามาตีอัตโศตหเทวตาสยอัตภีนามาภะละวะปุริโสสัมิชิตังวะ พหังภาษาเรียะภาษาเรตังวะพหังสมิชิสัมมิชัยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวะสุอันตระหิตาภคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุวาตาโคตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอัทังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภคะวะโตสันติเกีมังคาทังอปาสิมหาสามารถยูปวานาสัมิเทวกายาสมาคตาอาคตัมหอิมังธรรมะสามารยังท้าคิด ตาเยวะอภิราชิตตาสังขันติอาตาโูอภิราเทวตาภคะวัโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิตาตาพิขฆวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจุกามังสุสารธิวานีตานิขะเหตตวาอินทรียานิรักขันติปันทิตาติอาตาโูอภิราเทวตาภคะวัโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิเชตวาขีลังเชตวาปลิขังอินทัขีลังโอหัจจมัณีชาเตจารันติสุทาวิมลา จากภูมิตาสุทันตาสุสูนักาติอาตโูอปาราชเทวตาบคาวะโตสันติเกียิมังคาทังอาภาษิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนาเตหมิสันติอปายยะภูมิปะหายยะมนุสสังเทหังเทวกาย่างปริภูเรสันติติอาตโกภคาวาภิกขูอามันเตศิบุเยนะภิกขเวทัสทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทศนายะพิกูสังคันใะเยเยปิเตพิกเวอะเฮสุ อาทิตามัทานังอาระหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีพักเขวันตานังเอตตาปารามะเยวะเทวตาสันนิปติตาเฮสงสัยยถาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกเวปวิสันติอนาคตามัทานังอรัหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีพักเขวันตานังเอตตาปารามะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยยถาปีไมหังเอตาระหิ อาจิคิสามีพิคเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามีพิคเวเทวกายานังนามิเทสิสามีพิคเวเทวกายานังนามานิตังสุนาราสาทุกขังมะนะสิการุตภาสสิสามิติเอวัมพันเตตโคเตปิขูภะคะวะโตปัจจโสสงภะคะวะเอตัทธาอุจาศิโลกามนุกัสสามิยะถาภูมิมาตัทสิตาเยสิตาคิริชภารังะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวัสลีนาโลมหังสา พิสัมพุโนโอทาตมะนัสาสุทาวิปัสสนามานาบิลาพิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปีละวัทเวตโตอามันตยิสัทธาสาวกเกสาเสนระเตเทวกายาภิคันตาเตวิชานาตาภิศโวเตจะอาตาปมะคารุงสุตวะพุทธศาวกเสนาะเตสัมปตุระหูยานังอมนุสานาธาเสนงอภิกเกสตัมมาธาคงสหสังอาตาริสตังเอกสหเสนอมนุสานามัธาสุงเออภิกเก นันตมัตถาุงทิสาสัพปาพุตาหงตันจัสสปังอภิญญาเจ้าวะวิกตวานะจักภูมิมาตโตอามันตายิสัทธาสาวเกีสาเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาณาตาภิกขวเยวหังกิตติยิสามิขิราหิอนุบุปโสสาสัตตสหัสสาวยะขาภูมิกาปิลวัตถวาอิทิมนโตชุติมนโตวะนามันโตย่สัตสีโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนงสมิติงวานัง ชาสหัสสาเหมาวตายยะขานานตตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยะสัตสีโนโมธัมานาภิกาโมภิขุนางสาวมีติงว่านางสาตาคิราติสาสัยยะขานานตตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยะสัตสีโนโมธัมานาภิกาโมภิขุนางสาวมีติงว่านางอิเจเตโสระสาสานสายยะขานานตตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยะสัตสีโนโมธามานา อภิกรรมุงพิกุนางสามิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมโตยะสสสนโนโมทามนาอภิกรรมุงพิกุนางสามิติงว่านางคุมพิโรราชค่ะิโกเวบุลรักษานิเวสนังพิเยวนางสาตตสหสังยขานางปยิรูปาสติคุมพิโรราชค่ะิโกโสปค่าสามิติงว่านางปุริมันจ่าที่สังราชาสตุรัตโทภาษาสติขันธัทพานังอธิปติ มหาราชายัสศิโสปุตตาปีตาสาภาวอินทมานามาภาลาอิติมันโตชุติมันโตวันามันโตยัสสีิโนโมธัรมานาอาธิกาโมภิกุนางสามิติงว่านางทักขีนันจาที่สังราชาวิลุงโวแตภาษาสติกุมปันธานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปีตาสาภาวอินทมานามาภาลาอิติมันโตชุติมันโตวันามันโตยัสสีโนโมธัรมานาอาภิกาโมภิกุนางสามิติงว่านางปัชิมันจา ทีสังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัศสิโสอุตตาปิตาสาภาโวอินทมนามหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยเจศศิโนโมทัมนาอภิกามุงภิกขุนังสามินติงวานังอุตตารังจาทีสังราชาคุเวโรตปัสสาสติยัคานังอธิปติมหาราชายัศสิโสอุตตาปิตาสาภาโวอินทมนามหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยเจศศิโนโมทัมนาอภิกามุงภิกขุนังสามินติงว่านังปุริมาติสัง ท้าตารถโถท่ากีเนนาวิรุณหกัวปชิเมนาวิรูปโกโกเวโรต่ารังที่สังจะตารเตมหาราชาสมันตาจัตุโรที่สาทัพธละมนาอัฐานสูวเนกาปีละวัทเวมายาเตสังมมยาวิโนทาสาโกววันจันิกาสทธามายากูเกนทูเวเกนหูวิทูจะวิทูโตจะหะจันทมโนกามเสียถโจากกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโถโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตานิเจตตาเสโนจะขันทัพโพนระราชัญโนสะโพ อาโห و, ปัญจะสิโคเจวะติมพะโดสุริยะวัชสาเอเตจันเย,ยจาราชาโนคณภพปาสหาราชุพิโม,ม,มรมนาอภิกามุงพิขุนางสาม,มิิติงว่านางอาธาภูนาภาษานาคาเวสาลาสหตจักการคำพัลสัตระอาคูปายาคาสหายาติพิยามูนาทตะพระตารถาจอก อาภูนาค่ะยัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปค้าสามิติวานางเยนะค่ราเทสหัสารันติที่พาดิชาปขีวิสุทธาจักรูเวหายาสสาเตวนัมัชปตาจิตตราชุปันนาอิติเตสนามังอาภยันตานะค่ราชานะมาสิสุปันนาตัวเขมามคาสิพุทธโทสังนะหิวาจะหิอุปปัตอวะหายันตานาคาสุปันาธารณามังังสุพุทธังชิตาวาชิตัส วชิราหาะหัตเถนะสามุทางอสุราสิตาภาตโรวาสวาวเสเตีทิมตูยัส,สินโนกาละกัญชามหาพิสมะอสุราคานะเวฆสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนามุจิสหัสตัญจะพระลิปุตานังสเปดเวโรจะนามาก,การันนหิตวาพระลิงเสนางราหุวัฒมูปาขมูสัมโยธานิพทัทเตเตพิขูนางสม,มิติงมานังอาโปจเทวาปัทวี จติโชวายุตถาขุณวารุณาวารุณาเทวาโสโมจันยัสสารสหามิตากรุณากายิกาอาโกเทวายัสสิโนทัสเตทัสสศธากายาสเปนะน้าตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทัมมานาพิกามุพิกุนังสมิติงวานังเวณทูจตเทวาสหารีจตอสมาจตุเวยามาจตนาสุปันิสาเทวา เจนะมะคูปุระขิตาสุริยะสุปะนิสาเทวาสุริยะมะคูปุระขิตานะขัตตานิปุระขิตวาอาโขมันทวะลาหกาวะสุนังวาสาวเสธโธสักโกปะฆาปุริงทาโทท่เสธเเท่าสัทธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวะนังอัฏฐาโสะสาภูติวาชะลลามกิสิขาติวะอาธิตากาจะโรชะจุมา ผูพานิพาสิโนวารุณนาสหธรรมาจะอาจุตาจะเนชกาสุระยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทะเสติทัสัทกายะสะเพนนัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสิโนโมทะมนาภิกกามภิกขุนาสมิติงวะนัสมานามหาสมานามนุสสะ มนุสตมาคิดาปรุสิกาคัวคูมโนปารุสิกาทาคูหารโยเทวายเจจะโลหิตาวาสินโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวญาสสินโนท่เสตเท่าสัทธากายาสะเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตญาสสินโนโมธามนาพิกาโมกุนังสัมมิติงวานังสุกาคารุมอารุณาอาคูเวคานาสาสหะ โธท่าตาไครหาปามโมคาอาคูเทววิจักขนาสัามัตตาหาราคาชันิสกาจยสาสิโนท่านะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัตสาติทัสเตทัศนากายสาสเพนานาตตะวนันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันณมันโตยาสาิโนโมทามานาอภิกรรมภิกขุนางสามิติโันางเคมิยา ตุสีตายามากันทกักะจัตยัสสินโนสมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจ,จะอาสวานิมนานารตินโนอาภูอัฐาโกควาลนิมิตาทัเสตทัสรารกายาสาเปนานตตะวานินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมามโตยัสสินโนโมทามนาอภิการโมภิขุนางสาวมิติิว่านางสันเทเตเทวานิการยาสเปนานตตะมานานตตะวานิโนนามันวะเยนะอาคันธุเยจันเยสะสัส สหภูธาชาติมัคคีลังโอคติน้ามนาสวังทักเขโมคะตารังนาคังจันนางวาัสิตาติตังสุปรมาปะมตัตโตจักปูตาอิทิมตัตโตสหสนังคุมารุติโสจัตโสปคาสมิติงวนานังสหาสาระมะโลกานังมหาพมาทิติถติอุปป,ปันโนชุติมันโตว,วิสมากายโยยะสัตสิโสสะ ถ้าเศรษาอิสราอภูปจิกวัสวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเปอภิกันเตสินเดเทเวสภามเกเมราเสนาอภิกามิปัสขันนาธรรมันติยังเอธขันาธรรมธาธารักษีนาพันธามัตถุอสมันตาปริวาริธามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันาเสนาเอเปสยิปานินาตะลัมหัจจศรังกตวานะเพระวังยถา ปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชโชโคตทาโสปปจจุทาวติสังขุโทอสยังวเสตตันจาสพังอภินยญาววกิตรวานจักขุมาตโตอามันตยิสทาสสาวกเกสาเสนกเตมาราเสนาอภิคันตาเตวิชนาตาภิขโมตจะอาตพเมกกะรุง สุตตวะพุทธะสัสสะสนังวิตาระเขนิปักกามงเนสังลมมปิอินเชยุงสภิวิชิตาสังฆามพระยาติตายัสสินโมทันติสหบูติสาวกาเตชะเนสุตาติ11บท